สวัสดีทุกท่านครับผม
เอ้า
เลิกเลิก
5 4 3 พี่ป้าค่ะวันนี้วันเกิดค่ะ
นะ ถ้าอยากตอบสวัสดี
เจิดเดย์
เจิดเดย์
เจิด Day
special
เจิด Day หรือว่า Have a เจิด Day ครับผม
มันคืออะไรคะเกิด
ก็มันเป็นความสุขเล็กๆของเจิดที่อยาก ธีมงานก็คือ Open House Open Heart หมายถึงว่าเปิดบ้านของเจิดให้พี่ๆทุกคนเข้ามาพบและสัมผัสถึงความอบอุ่นแล้วก็ภายในบ้านของเจิดก็จะเป็น story เรื่องราวชีวิตมากมายครับ
พอเข้าไปในบ้านแล้วเป็นยังไงบ้าง
เห็นห้องน้ำห้องแรกเลย
เห็นห้องน้ำห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ในบ้านเป็นไงบ้างโซนยังไงบ้าง
เห็นห้องนั่งเล่นก่อนค่อยห้องน้ำแล้วห้องนั่งเล่นก่อนใช่ครับผมก็เปรียบเสมือนว่าเข้ามาในบ้านหลังหนึ่งจะพบเจอทุกๆอย่างที่มันเกี่ยวกับป๊ายปายโอริโอ้ใช่แล้วก็จะมีก่อนเข้าไปในงานก็จะมี
เออ
ตู้จดหมาย
อืม
ให้พี่ๆทุกคนร่วมอวยพรวันเกิดในปีนี้
ทำไมถึงอยากให้กลายเป็นบ้านนะครับ
ก็คือ มันเป็นอีกธีมหนึ่งที่เราคิดว่าอยากจะมอบความอบอุ่นให้กับแฟนคลับว่าเปรียบเสมือนทุกคนอ่ะ คือครอบครัวของเราอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
อืม
เหมือนแบบว่าเวทีก็จะเป็น สวนหลังบ้านใช่ครับเปิดเข้าไปก็จะเป็นสวนหลังบ้านทุกคนก็จะอยู่รวมกันที่ตรงนั้น
จริงๆธีมงานนี้พี่ปายมีส่วนร่วมมากน้อยขนาดไหน
คือต้องขอบคุณ organize ด้วยใช่ครับเพราะว่าเราบอกแบรนด์ว่าเราอยากได้ประมาณนี้เขาก็ดีไซน์มาออกมาเป็นบ้าน
อืม
ใช่
แล้วเห็นพลังรักเป็นยังไงบ้างวันนี้
คือทีแรกไม่คิดว่าทุกคนจะมาเยอะขนาดนี้ ก็ตามจริงมันก็มีหลากหลายเหตุการณ์ผมก็เลยว่าแต่ดีใจที่วันนี้ทุกคน มารวมกันเห็นว่า ยืนต่อแถวรอเป็นพันกว่าท่านเลยพันกับ 2,000 ท่านก็ขอบคุณมากๆขอบคุณที่ยังคงเหนียวแน่นอยู่กับปายตรงนี้ครับ
เรียกว่าวันนี้ฟีด
อย่างที่เมื่อกี้บอกว่ามันมีหลากหลายเหตุการณ์ก่อนที่จะมาถึงวันนี้พอจะแบบบอกได้ไหมว่าแบบอารมณ์ความรู้สึกก่อนที่จะ
คือด้วยความที่เราจัดงานเองรู้สึกกดดันในตัวงานด้วยบางทีในบางมุมของการทำงานเราอาจจะ มันจะมีบางมุมที่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบกันเราก็เลยเผื่อใจว่าคนอาจจะมาน้อยแต่พอได้เห็นแบบว่า ขี่สกูตเตอร์มาดูแล้วผมชื่นใจมากแล้วก็ดีใจที่ทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งใน Open House Open Heart ของเจิดครับ
พอมัน29 ปีแล้วแบบรู้สึกว่ามันโตขึ้นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างเออ
มันโตขึ้นมากเมื่อวานตอนตั้งแต่เที่ยงคืนข้ามไปอ่ะผมนั่งอยู่ตรงสแตนข้างหลัง
เออ
แล้วก็อยู่ดีๆแบบผมก็พูดกับตัวเองนี่เจิดไป29แล้วนะ ใช่แล้วคราวนี้เวทีมันใหญ่มากแล้วคราวนี้ ไม่ว่าจะเป็นพ็อปมันแน่นมาก คือปีนี้ ทำเพื่อตัวเองแล้วก็อยากมอบความสุขให้กับ คนที่รักเราขนาดนี้ใช่ครับ
9 ปีสำหรับปายมันเป็นยังไงบ้างมีรางวัลหรือว่า ความพิเศษของขวัญอะไรให้ตัวเอง
ความพิเศษของปายในปีที่ 29 คือ ทุกคนมอบรอยยิ้มให้กับเราเสมอแล้วปีนี้ก็เลยอยากมอบรอยยิ้มให้กับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับ
แล้วของขวัญอะไรมีให้ตัวเองไหมคะ
ของขวัญให้ตัวเองปีนี้ก็คือ จัดงานที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตครับ
อันนี้คือใหญ่ที่สุดนะคะอันนี้คือใหญ่ที่สุดไหม
ใช่
ทำไมถึงอยากที่จะจัดงานปีนี้มันใหญ่
เราจัดงานมาประมาณ3 ปีแล้วไม่เคยจัดที่กรุงเทพเลย แล้วพี่ๆก็บอกว่าจัดที่กรุงเทพหน่อยจัดที่กรุงเทพหน่อยผมเลยว่าได้ผมจะมาจัดที่กรุงเทพ เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองด้วยเพื่อที่อยาก จะให้ทุกคนมารวมกันให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าบางคนปีที่แล้วจัดอยู่ศรีสะเกษมันไกลมากระยะทางมันไกลผมก็สงสารพี่เขาว่าการเดินทางมันลำบากก็เลยมาจัดที่นี่ใช่
ค่ะ
สงสารพี่ด้วยเหรอ
เรียกว่าปีนี้เป็นป่าปลายทุกอย่างฟรีหมดเลย
ก็เป็นป๋าไม่ได้เป็นป๋าขนาดนั้นก็ขอบคุณคอร่อเป็นสปอนเซอร์ของพวกเราครับใช่แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของ part ของปายทั้งหมดเลย
อย่างวันนี้พลังรักคือแบบเยอะมากแล้วก็มาลงมาลัยก็คือช่อดอกไม้
อ่ะของขวัญแน่นมาก
ได้ไปเดินดูยัง
ประมาณ 10หลักได้
ได้ไปเดินดู
เป็นคนจัดเองครับ
จริงเหรอ
เออ
มันจัดตั้งแต่เมื่อคืนอย่างเงี้ย
ใช่อยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับแล้วก็เป็นคนดูแลความเรียบร้อยข้างในด้วยใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างที่บอกว่าเขาแบกกันมาเยอะขนาด
เวลาขนกลับต้องเอารถ 10 ล้อเลยปะ
ประมาณรถ6 ล้อก็ได้ครับ
อย่างวันเกิดเราคุณพ่อคุณแม่ได้อวยพรอะไรบ้าง
คือป้าโทรมาอวยพรตั้งแต่ตอนเช้าแล้วใช่ครับแล้วก็แม่ก็มาร่วมงานด้วยใช่ก็ถือว่ามารวมกันมาทีเดียวเลย
รู้สึกไงที่เขาขนมาเยอะขนาดนี้รู้สึกไงบ้าง
คือมันเป็นพลังที่เขามอบให้กับเราทุกปีอยู่แล้วเราจะรู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกตื้นตันเสมอเวลาที่เราได้รับสิ่งของหรือว่าเป็นรับเป็นมาลัยเป็นเค้กก้อนโตวันนี้ เห็นเค้กก้อน29ชั้นรู้สึกตกใจมากใช่แล้วก็ขอบคุณเขาอยู่เสมอว่า ขอบคุณที่รักและเอ็นดูเราแล้วก็คอย support เราในทุกๆการเดินทางเลย
มันเหนื่อยไหมเวลาแกะแบงค์เหนื่อยไหมครับ
เอ้ยอันนี้จะไปตั้งอยู่บ้านเลย
ไม่แกะ
ทุกชิ้นไม่แกะเลย
ใช่
อะอย่างพูดถึงที่คุณพ่ออวยพรทราบว่าคุณพ่อแบบ
มาไหม มาร่วมงานไหม
ออก จากโรงพยาบาลแล้ว
ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับร่างกายตอนนี้อยู่ในช่วงฟื้นฟูหรือว่าทำกายภาพบำบัดอยู่เพราะว่าแขนไม่ค่อยมีแรงใช่ครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นมากๆสดใสแล้วก็มีกำลังใจเยอะ
แม่ก็
ตัวปายให้กำลังใจป๊ายังไงบ้าง
ก็เคียงข้างอยู่เสมอคอยกัดกันแล้วก็หยอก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 อยากส่งกำลังใจให้กับป๊าในทุกๆวันเพราะว่า เวลาคนเราอ่ะร่างกายมันปกติอยู่ดีๆแล้วคราวนี้พอตื่นขึ้นมามันไม่มีแรงแกก็จะเศร้าๆหน่อยแล้วก็เลย entertain แล้วก็อยากมอบความสุขให้กับป๊า
ปาก็จอย
ป๊าก็จอยป๊าจะยกขามาเตะปายเนี่ย
เพราะว่าเห็นป้าบอกว่าถ้าออกจากโรงพยาบาลจะมาขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
ใช่เพราะว่าวันนั้นนุกธนดลไปเยี่ยมป๊าแล้วครับเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวถ้ามีคอนเสิร์ตที่ไหนอ่ะเดี๋ยวกูจะไปนะ
อ่า
จะไปไอคอนเสิร์ตนุกปายนี่แหละ
วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์มาเห็นแบบ
ต้องรอดูครับต้องรอดูได้
แล้วอย่างเพื่อนเรายังไงบ้างพี่นุ๊ก
แต่ตอน
เพื่อนนุก
ของขวัญใดๆ
เดี๋ยวเขาน่าจะเอารถสปอร์ตมาแล้วขับไป
เออ
เอ
ต้อนรับ
อ
เอามาให้เรา
ใช่
ก็ยังเป็นรถสปอร์ตอยู่
ใช่ใช่ ก็ยังเป็นรถสปอร์ต
โมเดล
ไม่โมเดลรถแท้ๆรถแท้ๆเลย
เออจริงๆปายหวังกับ พี่นุ๊กขนาดไหนคะของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้หวังแต่คิดว่าแบบมันน่าจะมีที่จอดรถอยู่ข้างหน้าอยู่เขาน่าจะขึ้นมาเลยตั้งลิฟต์ข้างหลัง
ที่เขามีถามว่าอยากได้อะไรพิเศษไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ เจอกันรอบก่อนรอบที่แล้วที่งานคอนเสิร์ตบอกว่า มันบอกว่านุกบอกว่ามึงเตรียมตัวรับรถสปอร์ตได้เลย
เขาบอกเลยจริงใช่ไหม
เฮ้ย ใช่
แล้วเราเชื่อไหม
เชื่อครับเป็นคนเชื่อคนง่าย
เออแล้วจะมากี่
ใช่
ถ้าวันนี้ไม่
โมง
บอกว่าถ้าวันนี้ไม่มาคือ
เออ
ไม่รู้ว่าจะมาไหมแต่เขาอาจจะส่งรถสปอร์ตมาครับ
ตัวไม่มาไม่เป็นไร
ใช่อะรถสปอร์ตมาก่อนก็ได้อะ
อันนี้คือคาดหวังมันต้องได้
ไม่ได้คาดหวังแต่ก็คิดว่าจะได้
ถ้าเกิดเขาฟังอยู่อย่าบอกเขาครับ
รออยู่นะเพื่อน
หลังจากปีนี้ของปายจะมีผลงานหรือว่าอะไรมาเสิร์ฟแฟน
ไม่คาดหวัง
ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันตอนนี้ก็มีซีรีส์เข้ามาด้วยครับมีซีรีส์ของ บีเพนเจตนาไม่ลืมใช้ on air ทางช่อง 9 กด 30 อยู่ประมาณ 5 ทุ่มวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ครับ
เรียกว่าตอนแรกตอนเดือนนี้เลย
ใช่ครับแล้วก็มีการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบของ Toyota Gazoo Racing Thailand ครับ
แฟนๆจะได้ฟินยังไงบ้างกับเรื่องนี้ครับ
แฟนๆจะได้หวาดเสียวแน่นอนครับเพราะว่าปีที่แล้วผมขับช้ามากปีนี้จะเหยียบให้มันมิดเลย
อย่างเรื่องซีรีส์นะคะจะฟินยังไงบ้างกับเรื่องนี้ซีรีส์
อ๋อซีรีส์ผม สามารถ confirm ได้เลยว่าฉากแรกทุกคนจะฟินมากๆแล้วทุกคนอาจจะ กระโดดถีบทีวีไปเลย
เออ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
กระโดดถีบเลย
เขาจะเป็นแบบ
อ่ะ คาดหวังแค่ไหนเข้าไปกับซีรีส์เรื่องแรกของเราที่แฟนๆจะได้เห็นผลงานเราออกมาแล้ว
ผมคาดหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบถือว่ามันเป็นอีกก้าวหนึ่งหรือว่าเป็นอีกพัฒนาการแบบหนึ่งของปายที่ปาย เปิดใจที่จะทำแล้วก็พยายามเต็มที่มากๆสำหรับผลงานซีรีส์นี้ไม่ว่าจะเพราะว่าปายเป็นศิลปินหรือว่าเป็น นักแสดงหน้าใหม่ใช่
ติดใจไหมกับการแสดง
ก็ติดใจก็ชอบชื่นชอบครับ ก็ใน part ของการแสดงก็ทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดครับ
จริงๆตื่นเต้นไหมอ่ะมันจะ on air ละ
ตื่นเต้นมากกระแสการตอบ กลัวแอบตามนึงแอบกลัวแต่อีกมุมนึงก็ภูมิใจที่ได้กล้าทำใช่
มันกลัวอะไรอ่ะ
มันอาจจะกลัว กระแสตอบเดิมๆเพราะว่าเราเคยโดนเรื่องการร้องเพลงมาแล้วใช่ แต่ก็ พยายามเต็มที่ใน part ของที่เราได้รับ
อ่ะฝากอ้อนแฟนๆหน่อยให้ติดตาม
ก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์เรื่องแรกของปายนะครับ VFriend เจตนาไม่ลืมมาที่ 31 พฤษภาคมนี้ทางช่อง 9 กด 30 นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยอย่าลืมนะ
เออพี่ปายล่าสุดที่ตรงไทยบ้านเขาประสบอุบัติเหตุ
โอ้เห็นแล้ว
เออพี่ปายเป็นยังไงบ้างอ่ะ
คือตามจริงทีแรกเราตกใจ
อืม
ที่ได้เห็นเขา ตามจริงเราเห็นอยู่ตรงหน้าฟีดว่าขอให้ปลอดภัยขอให้ปลอดภัยพอเห็นแบบ รถด้วย
อืม
ใช่เราก็ส่งกำลังใจให้ขอตอนนี้อาการน่าจะดี น่าจะปลอดภัยแล้วนะครับก็ขอให้หายไวๆพระคุ้มครองผมทักไป inbox ไป
อ๋อจริงๆตัวพี่ปายกับพี่ตรงนี้ก็คือแบบมีโอกาสแบบได้เจอกันตามงานตามคอนเสิร์ตอะไรนี้บ้างไหมคะ
ใช่มีเจอกันตามงานตามคอนเสิร์ตเพราะว่าอยู่ทีมเดียวกันกับ ไทยบ้านใช่ครับ
อ๋อ
เคยเล่นหนังด้วยกันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมีเล่นหนังด้วยกันด้วย
คือล่าสุดได้มีการอัปเดตบ้างกันบ้างหรือเปล่า
ก็มีการอัปเดตกับเพื่อนๆใช่ครับ
พี่ปายก็ inbox ไปหาพี่เขาด้วย
ใช่
มันต้องอย่างเราต้องระวังไหมคะเพราะว่าแบบ
อย่างเราเวลาเราเดินทางเราก็ต้องระมัดระวัง ต้องพักผ่อนให้เพียงพอต้อง พยายามจะเตือนคนขับเสมอว่าไม่ไหวอย่าฝืนนะตอนจอดปั๊มก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรอ่ะ
อ่ะสุดท้ายเพลงใหม่เรา
เพลงใหม่
มีเพลงใหม่
มีเพลงใหม่อุ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
เซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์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 
แฟนคลับเป็นแฟนคลับ
ทุกคนรู้ได้ไงอ่ะ
ปล่อยหรือยังคะ
ก็เป็นแฟนคลับไง
ยังไม่ได้ปล่อยโอ้เป็นแฟนคลับเหรอ
จะปล่อยแล้วจะปล่อยแล้ว
จะปล่อยแล้วเป็นไงบ้างซิงเกิลใหม่ล่าสุด้
โอ ก็เป็นซิงเกิลที่อยากมา
อืม
มอบให้กับแฟนคลับแล้วกัน นี่มาบอกที่นี่ที่แรกเลยนะเนี่ย
เออ
แต่เชื่อว่าหน้าเวทีวันนี้ทุกคนจะต้องร้องกระหึ่มแน่เลย
วันนี้แฟนๆจะได้ฟังด้วย
ใช่แฟนๆจะได้ฟังที่นี่ที่แรก
เออ
ใช่ครับ
จะร้องได้ไหม
ร้องได้ขึ้นเนื้อให้ด้วย
เป็นเจ้าของเพลงจริงไหมเนี่ย
เป็นแนวเพลงเป็นอะไรยังไงบ้าง
อ่ะประมาณไหนเพลงประมาณไหน
จะเป็นแต่ประมาณ ดีใจจริงๆที่มีเขาอยู่ข้างๆดีใจทุกครั้งที่ได้อยู่ข้างๆเธอ
อืม
ขอบคุณจากหัวใจไม่ว่าอะไรที่ทำให้เราได้เจอถ้าวันนั้นไม่มีเธอก็คงไม่มีฉันในวันนี้
จบเพลงแล้วนะ
อันนี้เนื้อเพลง
คือเนื้อเพลงเนื้อเพลง
ไม่ได้อยู่ในเพลงแล้ว
อันนี้เนื้อเพลงไม่ได้เล่า
เอ้า
มันมี story มันมี story นะ
รู้ได้เหรอว่าเป็นเนื้อเพลงเนี่ย มันมี story มันมีเรื่องราว
สุดท้าย29 ปีแล้วพอหนึ่งข้อที่อยากจะขอได้ให้กับตัวเองแล้วก็กับ FC
อาจจะขอเลยคะ
อยากขออะไรคะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขก็พอแล้วครับใช่
เลขมงคล29ไหมเลข29
ตรง
ไปรัด
วันนี้ไหม
ต้นเดือนอ่ะต้นเดือนแบบเจ็บหนักมาก
มีเห็นมีลอตเตอรี่ด้วยนะมีลอตเตอรี่ด้วยมาลัยอ่ะ
ลอตเตอรี่แจกไปแล้ว
เออ
เอาเห็นได้เลยอ่ะ
แต่ต้นเดือนก็คือสาหัสมาก
เออ
อ่ะโอเคนะ
เหลืออะไรบ้างเหลือรถจะออกยังรถอ่ะเทพประเจิดเทพเจ้าเทพอะไรนะ
ใช่จะไปเจอไปทำบุญมาด้วย
เออออกไปแล้วเนาะ
ใกล้แล้ว
เสิร์ตหน่อย
ก็จะพูดกับ
พรเหรอ เขาขอพรวันเกิดตัวเองก็ยกมือทำไม
ปันแต่ที่เกิดอะไรเลย เกิดคืออะไรอ่ะ
พี่ปานขยับพี่ปานขยับขวาตัวเอง
เจอชื่อปันนี่แหละ ชื่อในวงการ
เห็นดีๆแหม
มีคำแปลไหมว่าเกิดคืออะไร
โอเคโอเค
เจอก็คือแบบเจอในภาษาอีสานคือเคลี้ยงไปไกลๆ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้จ้าอ่าหนึ่งยังไม่นี่เลย
บักเจิด
ใช่
มาก็มีนะ